นี่ครับ มาเชิญชมบรรยากาศตรงที่สวนสมุยอ่า อ่า ใกล้ทะเลตำบลลิปะน้อยครับโอ้นี่ครับสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลลิปะน้อยครับนี่มาดูต้นบุกต้นบุกโอ้กำลังแตกแตกกออย่างอย่างงดงามเลยครับนี่ กำลังแตกเต็มที่เลยโตเต็มที่เลยนี่ยังมีมีมีโตได้อีกมั้งเลยไงนี่ครับนี่ต้นบุกครับ นี่นี่ต้นบุกสวยๆนี่โอ้โห เยี่ยมเลยนี่ครับต้นบุกครับนี่ต้นบุกนี่ ดู แตกกอดูต้นนี่ สวยเลยนี่ โอ้เยี่ยมเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ใกล้แดนครับนี่ นะ นะจะติดริมแดนนี่เนี่ยต้นแดนนะต้นไม้ใหญ่นะนะ โน่นโน่นต้นมะพร้าวเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวออกลูกก็ได้กินลูกนะนะต้นแดนเลยเนี่ยต้นลังสาดนะ โอ้นั่น นะ โอ้โหนี่บรรยากาศดีมากในช่วงบ่ายๆแล้วครับวันนี้นะมาถางไปพักแล้วนะโอ้เหนื่อยจะกลับบ้านแล้วครับนี่โน่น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 นะต้นต้นนั้นต้นลูกลูกมะกอกครับโน่นโน่น มะพร้าวก็มีโอ้นี่มะพร้าวก็มีนะสวยๆเลยนะมายืนชมบรรยากาศได้นะสวยนะ บรรยากาศตรงนี้มันจะเป็นภูเขา เห็นอะไรเห็นภูเขาถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้มีมีใครสนใจมาปลูกบ้านในที่ดินได้นะถ้ามีทุนก็มาปลูกบ้านได้โอ้โหปลูกบ้านพักนะปลูกบ้านทำวิลล่าทำอะไรได้พักผ่อนเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยนี่ก็มาชมดูชมบรรยากาศนะเอามาชมบรรยากาศนะโอ้โหเยี่ยมมากๆเนี่ยเดี๋ยวเดินชมดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมดูพาไปชมบรรยากาศดูนี่สวยต้นมะพร้าวมีหลายต้นต้นนี้ ก็ต้นนนมีหลายมีหลายต้นมะพร้าวมีริมแดนนะแล้วก็ในสวนก็เป็นต้นชะอมครับนะ นะแต่งต้นชะอมจะนั่นแล้วจะเสร็จแล้วครับนะเหลืออีกนิดหน่อยนะเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้บรรยากาศดีมากนี่ครับนี่ แต่งริมแดนทางด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะ นะนี่ครับบรรยากาศ โอ้ สวยมากนี่ นี่ครับ ชมพาไปชมบรรยากาศ นี่พาไปชมบรรยากาศ นี่ โน่นเห็นภูเขาเนี่ยถ้าปลูกบ้านอันนี้ก็เห็นภูเขาสวย เห็นภูเขาสวยครับนะ นี่ครับนะทำบ้านสองชั้นนะโอ้โหแจ๋วเลยนะสูงหน่อยนะนี่แล้วก็ดูดูไก่มีบรรยากาศเป็นไก่ข้อไก่ข้อไก่คุณปูครับเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงไก่ไก่บ้านนะไก่ดำนะ โน่นโน่นในภูเขาสวยโอ้โห เยี่ยมเลยนะ นะบรรยากาศดีมากนะก็มาแวะแวะมาเที่ยวชมได้ ชมกลางเต็นท์พักผ่อนนะ บรรยากาศดีมากเนี่ย เนี่ยเนี่ย พาไปชมพาไปชม พาไปชมบรรยากาศนะ ภูเขาภูเขานะ บรรยากาศนั่นไปสวนเจ้าอม นะ บรรยากาศเป็นภูเขานะ สวยครับนี่ นี่ นี่ นี่มุมนี้สวยมุมนี้ นี่มุมนี้นะโอ้ เห็นภูเขาสวยโอ้เยี่ยมมากเลยนะนะภูเขาสวยมากเลยบรรยากาศเนี่ยเป็นเป็นเป็นคอกไก่เป็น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 ที่เลี้ยงไก่ นะเป็นคอกไก่ คอกไก่แล้วนะไก่แกเดินเป็นแถวเลยสวยนะเยี่ยมมากโอ้บรรยากาศดีมากถ้ายังไงไว้มาเที่ยวชมกันได้นะเยี่ยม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 สวยมากนะ เจ้าของสวนแต่เจ้าของสวนนะโอ้เยี่ยมมากโอเคนะนะวันนี้ถ่ายถ่ายจนเหนื่อยนะครับมาแต่งตกแต่งสวนเนี่ยนะกลับบ้านแล้วก็จะกลับบ้านแล้วโอเคครับเยี่ยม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 นะ นะนะก็แต่งแต่งไปอีกนิดหน่อยเหลือไอ้ตรงทางนู้นนะเหลืออีกนิดหน่อยนะแต่งให้เตียนเตียน สวยโอ้บรรยากาศดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะโอเคนะนะ นะอย่างไรก็ไปมาเที่ยวพักผ่อนได้นะ นะมาเที่ยวชมต้นไม้ชมอะไรนะนะต้นมะพร้าวนี่นะ นะ นะ ต้นนี้ก็นั่นนะชะอมนะชะอมอะไรแตกยอดสวยนี่แตกยอดนะ นะกินยอดชะอมได้นะมาแกงชะอม มาแกงชะอมกับปลาอร่อยอร่อยอร่อยกินนะ นี่ก็บรรยากาศนะ บรรยากาศสวยๆนี่ นี่ก็บรรยากาศโอ้เห็นภูเขานะโอ้เห็นภูเขาสวยๆเลย นะ บรรยากาศดีมากนะ โอเคนะโน่นโน่นรถอยู่โน่นนะ นะ เราฮอนด้าซิตี้อยู่นู่นนะ นะเอาพระเอาเรื่อยเอาเรื่อยพระพระเจ้าขวานไปเก็บแล้วครับนะอาเซียก็ยืนรอกลับบ้านแล้วนะโอเคครับนะยายก็เยี่ยมนะยายก็แวะมาเที่ยวชมได้นะมาพักผ่อนครับนะโอเคครับนะเยี่ยมครับนะ